เพราะว่าປະໄວ້ດົນ ດຽວມີคนมาเห็นนะทุกคน นี่ นี่ กำลังออกขนเลย เอาไปประมาณ 4-5 มื้อนี้ก็น่าจะออกขนแล้วนะทุกคน หวัดดีเพื่อนๆ FC ทุกคนนะทุกคน วันนี้ผมก็มาเอาลูกนกนะทุกคน ลูกนกแต้นปูนบ้านนะครับทุกคน ผมก็มาฮอดสถานที่แล้วนะครับ ที่จริงผมมาใส่กับดักนกด้วยนะทุกคน แต่ว่าเวลาผมใส่นะ ผมยังบ่ได้ถ่ายให้ดูนะ เพราะว่าผมลืมนะทุกคน ลืมแล้วก็ฟ้าวมาเอาลูกนกนะ มันฟักตัวแล้วนะทุกคน อันนี้เป็นรังที่มีไข่ห้าฟองนะ แต่ว่ามันหายไปสองฟองนะทุกคน มันมีแต่ลูกสามตัวนะครับ มันกำลังออกขนออกหยังแล้วนะทุกคน เดี๋ยวผมสิพาไปเอานะครับ เพราะว่าจ่งไว้ດົນ จักหน่อยมันสิหายหรือมีคนมาเอาไปนะทุกคน เพราะว่ารังที่มีไข่สี่หน่วยมันหายไปแล้วนะทุกคน จักบ่ฮู้หยัง ไข่มันแตกแล้วก็ไข่มันคือถืกตัวมกมากินหมดแล้วนะทุกคน <laughs> ผมก็เลยคิดว่าถ้ามันฟักแล้วก็จะเอาไปเลี้ยงนะทุกคน เพราะว่าปะไว้ດົນ ດຽວมีคนมาเห็นเนี่ยนะครับ เพราะว่าอยู่แต่ในคลังควายคลังวัวของเขานะ เดี๋ยวเขามาเห็นนะทุกคน เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะทุกคน ว่าลูกนกใหญ่แล้วก็เป็นอย่างไรนะครับทุกคน เดี๋ยวไปดูกันนะ นี่ลูกนกอยู่ในนี้นะทุกคน เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ นี่ลูกนกอยู่ในนี้นะทุกคน นี่สามตัว รังมันเป็นในนี้เลยนะทุกคน มันมีต้นไม้แล้วมันก็เฮ็ดรังใส่ในนี้เลยนะ สามตัวนะ กำลังออกขนนะทุกคน เอาตัวน้อยๆ นี่ไปเลี้ยง มันจะเชื่องดีนะทุกคน เดี๋ยวผมจะเอาไปหมดเลยนะ เสียดายนะ มีไข่ห้าหน่วยพุ้นนะทุกคน ตัวนี้นะ มีไข่ห้าหน่วย แต่ว่ามันฟักมาได้แต่สามโตนะทุกคน ย้านมันรังมันน้อยแล้ว ตัวเมียมันฟักบ่ทั่วถึงนะทุกคน แล้วไข่มันจะเลยบ่ออกมาเป็นโตนะ มันเป็นไข่เน่านะทุกคน มันมีแต่สามโตเนี่ย ลูกนกนะ กางแต้นปูนนะ แต้นปูนบ้านหรือนกกางเขนบ้านนะ สวยงามมากเลยนะทุกคน นี่ สามโตนะ อยู่ในต้นไม้ตัวนี้นะทุกคน นี่ ต้นตัวนี้ อยู่ถึงนะ เดี๋ยวผมไปเลาะ แล้วก็ไปเลาะเบิ่งว่ามันจะได้หรือมันจะเห็นรังอื่นๆ อีกบ่ แล้วผมกลับมาเฮือนผมจึงมาเอานะทุกคน นี่ ในนี้ สามโตเด้อ เดี๋ยวไปเลาะก่อนนะทุกคน ปุ๊บเดียวเฮาจะมาเอานะ นี่ครับทุกคน ผมมาเจอรังหนึ่ง อยู่ในต้นไม้ตัวนี้นะ อยู่รูตรงนั้นนะทุกคน แต่ว่ามันปล่อยหนีไปแล้วนะครับ นกแต้นปูนบ้านคือเก่านะทุกคน โอ้ เสียดายมาก มันหนีไปแล้วนะ ยังแต่ไข่ที่ยังบ่ฟักนะ มันหนีไปแล้วนะทุกคน เสียดายมาก มาช้าไปนะทุกคน โอ้ย อยู่ในตัวนี้นะ อยู่ต้นไม้ตรงนี้ อยู่ฮูตรงนั้นนะทุกคน ผมขึ้นไปเบิ่งนะ มันหนีไปแล้วนะทุกคน โอ้ เสียดาย บ่เป็นหยังนะ เอาไปต่อนะ ไปซอกต่อนะ เอาละครับทุกคน เรากลับมาฮอดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเอาลูกนกกันนะทุกคน เอาใส่ตัวนี้นะ นี่ เอาใส่ตัวนี้นะทุกคน เดี๋ยวผมจะเอาลูกนกมาให้ทุกคนดูนะทุกคน อยู่ในนี้นะ เดี๋ยวแขวนนี้ไว้นี่ก่อนนะ ไว้ตรงนี้นะทุกคน นี่ เอาลูกนกนะ เอาเลยนะ เพราะว่าปะไว้โดนเดี๋ยวมีคนมาเห็นนะทุกคน นี่ นี่ กำลังออกขนเลย เอาไปประมาณ 4-5 มื้อนี้ก็น่าจะออกขนแล้วนะทุกคน นี่ กำลังลืมตาแล้วนะทุกคน โอ้ มันขี้ใส่มือผมนะทุกคน โอ้ย อยู่เฉยๆ นี่ ตัวนี้เป็นตัวทำอิดเลย ตัวนี้ใหญ่กว่านะทุกคน ดูว่ามันขี้ใส่มือผมละ เอาไว้ก่อน ไว้ตรงนี้นะ โอ้ หมดแล้วนะทุกคน ได้แล้วเด้อ เด้ สามตัวนะทุกคน สามตัว สามตัว เดี๋ยวเอาไปเลี้ยงนะทุกคน ไปนะทุกคน กลับบ้านกันนะ พอดีเฮามาฮอดกระดานละ ได้ตัวหนึ่งนะทุกคน นี่ นกกินน้ำหวานต้นมะปีนะทุกคน สกยาวมาก มันเป็นนกสกยาวแบบนี้ มันจะกินแมลงบ่ได้นะ มันอาศัยกินแต่น้ำหวานนะทุกคน มันกินแต่น้ำหวานลูกเดียวนะทุกคน ได้แต่ตัวเดียว รอท่านะทุกคน หากระใส่ ยังไม่มีนกมา เดี๋ยวพอนกออกมา เราก็จะไปกินข้าวนะทุกคน เอาละครับทุกคน เฮามาเอาลูกนกอีกหลังหนึ่งนะ นี่ ตัวนี้ก็คือตัวอยู่ในนี้นะทุกคน นี่ ตัวนี้ใหญ่มากแล้วนะ แต่ว่าไข่หน่วยหนึ่งยังบ่ฟักเลยครับทุกคน นี่ สงสัยมันจะบ่มีไข่ ตัวนี้มันจะบ่ฟักแล้วนะทุกคน นี่ ตัวนี้ ตัวนกตัวนี้มันใหญ่แล้วนะ แต่ว่าลูกนกไข่หน่วยนี้ยังบ่ฟักเลยนะทุกคน นี่ ใหญ่แล้วนะ ตัวนี้เป็นนกถั่วเหลืองน้อยนะทุกคน นกถั่วเหลืองสนิกน้อยนะทุกคน ນກຖົ່ວເຫຼືອງສັກນິດໜ້ອຍ. ดูว่า ตัวผู้กับตัวเมียอยู่เทิงนู้นทุกคน ร้องแบบนี้นะครับทุกคน นี่ ร้องแบบนี้แหละ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ไปนะ เอาไปเลี้ยงนะ ร้องดีมากเลย อยู่เทิงพุ้นนะทุกคน ร้องแบบนี้นะ ร้องดีนะทุกคน ร้องโคตรดุนะ อยู่เทิงเด้อ อยู่เทิงเด้อ เดี๋ยวผมจะออกไปเลี้ยงนะทุกคน เอาแล้วทุกคน เอามาเอารังนกกางเขนดงตัวนี้นะ มีสามโตนะทุกคน มื้อนั้น แต่ว่ามื้อนี้ยังแต่ตัวเดียวนะทุกคน โอ้ ผู้ใดไปเอาไป โอ้ เสียดายครับทุกคนเอ้ย หายเกลี้ยงยังแต่ตัวเดียวนะ บ่ฮู้ว่าเป็นหยังนะทุกคน โอ้ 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 มื้อนั้นน่าจะเอาแล้วนะทุกคน มีผู้ใดมาเอาเนาะ นี่ ยังแต่ตัวเดียวนะ นี่ จักสองโตไปไสแล้วทุกคนนะ เสียเงินนะ เสียนกอีกแล้วทุกคน มื้อนั้นเอาแล้วนะทุกคน ข้อยบอกหลานมาเอาแล้วนะทุกคน ให้มาเอา ให้มาเอา เราว่ายังน้อย ยังน้อย เราบ่เอาเนี่ย มีคนมาเอาแล้วนะทุกคนเอ้ย ยังแต่ตัวเดียวนี่ นี่ ยังแต่ตัวเดียวนี่ โอ้ เสียดายครับทุกคนเอ้ย นี่ มื้อนั้นเอาแล้วนะทุกคน โน่น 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 ย่าละเอาแล้วทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันนะทุกคน นี่ครับทุกคน ได้ตัวหนึ่งแล้วนะ อันนี้ก็ 3 โมง ก็ 4 โมงแล้ว เราก็จะกลับบ้านแล้วนะทุกคน นี่ ต้นนี้ก็คือหมากลิ้นจี่โตอยู่ในป่านะทุกคน หรือหมากลิ้นจี่ในธรรมชาตินะ แดงแล้วนะทุกคน แดงเปี๊ยกนะทุกคน มีตัวกระรอกมากินนะทุกคน โอ้ย นี่เนี่ยทุกคน หลายมากเลยนะ โอ้ หลายแล้วก็ดกมากเลยนะทุกคน เราจะกลับบ้านแล้วนะ เนี่ย ได้แต่ตัวเดียวนะทุกคน สงสัยมื้อนี้บ่มีนกมาแถวนี้นะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน